สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ map ที่ชื่อว่า map ออสโวโวซูโนมารี ก็คือเป็น map เออที่อัปเดตใหม่ผม ผมไม่ได้เล่นมานานแล้วแล้วครับ เพราะว่า ผมอันอันอันนี้ครับท่านท่านผู้ชม เพราะว่าผมโดนแบนแบนแบนครับว่าผมโดนแบน แบนก็ก็ก็เลยเล่นแบบนี้ไม่ได้ แล้วตอนนี้หายโดนแบนแล้วนะครับ แล้วก็มีหลาย map ที่ผมโดนแบนแบนนะครับ และอีกบาง map ผมก็ยังไม่โดนแบนนะครับสำหรับคลิปนี้ นี้ใครอยากอยากไปเจอตัว ตัวตัวละครจากเกมซูโนมารีก็ตามผมมาได้เลยนะครับ แบบไปกัน <laughs> เฮ้ยมันมีม็อบอะไรมากอ่ะมันเขาบอกว่าอัปเดตใหม่มีม็อบซูโน มารีเขาบอกว่ามีม็อบใหม่ก็คือซูโนมารีนี่ไงจริงด้วย มีม็อบใหม่ขึ้นมาเป็นซูโนมารีแล้วก็มี แล้วก็มีตัวตัวละครต่างๆ ที่เอามารวมนะครับ ถ้างั้นไม่รอช้าไปกันเลย แต่รู้สึกว่าผมไม่อยากได้ผมผมไม่อยากได้ชุดนี้ ถ้างั้นผมไปเอาชุดอื่นดีกว่าเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาแป๊บไปแต่งตัวแป๊บอ้าไปแต่งไปแต่งตัวมาแล้วนะครับ ท่านผู้ชมถ้างั้นไปกันเลยยูฮูโอ้โหยัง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 มาแต่งตัวตรงนี้อีกป้า เข้าเข้าออสโวกัน ในในปราสาทของบลูครับอันนี้คือปราสาทของบลูโอ้โหกว้างใหญ่มากเฮ้ยมีแผนที่ด้วยว่ะแผนที่ด้วย แผนที่ อันนี้โซนฮาโลวีนใช่ไหมอันนี้โซนธรรมดาก็คือโซนที่เราอยู่แล้วก็อันนี้ นี่หิมะเหรอ ขอไปดูโซนโซนหิมะหน่อย ไปดูโซนโซนอะไรดี เฮ้ย ตรงนี้มีเหมืองด้วยเหรอ เขาไม่บอกเหมืองแฮะ เหมืองไม่บอกไม่บอกเหมืองแฮะ เขาไม่บอกเหมือง ถ้างั้นไปโซน โซนนั้นกันต่อ อะไร เขาให้ตามหา เขาให้ตามหาหัวเหรอ เหมือนเขาจะให้ตามหาหัว ห้าหัว หนึ่ง สอง ไปดูโซนนั้นก่อน ไปดูโซนนั้นก่อน เป็นเขาเขามี mission ให้เราเราครับก็คือ ก็คือเก็บหัว zookeeper ครับ ก็คือผู้ดูแลสวนสัตว์ครับ เมื่อกี้ผม เห็นคนแปลงเป็น monster monkey สัตว์ประหลาดลิงครับ มีตัวที่ผมชอบมีเนี่ยตัวที่ผมชอบก็เป็น Friendly Frog ครับ เออไม่มีไม่มีไม่มี แต่ทำไมเขาตั้งชื่ออย่างนี้อ่ะทำไมเขาตั้งชื่อเป็นซูแทนอ่ะ อันนี้อันนี้ Smiley Cat อันนี้ Smiley Cat อันนี้ Smiley Cat อันนี้ Monster Monkey นะนะที่ผมจำจำไม่ผิดอันนี้ Monster Elephant แล้วก็ Monster Smiley Cat และก็อันนี้ Zookeeper ทำไมเขาตั้งชื่อเป็นซูอ่ะทำไมเขาตั้งเป็นชื่อเป็นซูเฉย แต่ Zookeeper ชื่อถูกแล้วเพราะว่าเพราะว่ามันอ่านถูกแล้วแต่ว่าตัวแต่ว่าแต่ว่าแต่ละตัวละครอ่ะ มันมันไม่ถูกเลยครับเพราะว่าในความเป็นจริงมันต้องอย่างนี้ครับ มันต้องเป็นมันต้องเป็น monster ไม่ใช่หรอ มันต้องมันมันจะมีก็คือ monster กับกับอันนี้นะ มันจะมี monster กับ friendly ครับ มี friend friendly ผมไม่แน่ใจว่ามีกี่ตัวนะ แต่ว่าผมผมว่าน่าจะมีหนึ่งตัวก็เป็น Friendly Fox อะที่น่าจะหนึ่งตัวเท่าที่ผมจำจะไม่ผิดน่าจะจะมีหนึ่งตัวนะนะก็คือ Friendly Fox ที่ที่เป็นที่เป็นค่าของ friendly ก็คือไม่ทำร้ายร้ายก็คือจะเป็น friendly ว่าถ้าเกิดตัวไหนมันมีคำว่า friendly อยู่แสดงว่าไม่ทำร้าย แต่ถ้าเกิดตัวไหนมีคำว่า monster แปลว่าทำก็หมายความว่าทำร้าย อันนี้คือตัวพวกทำร้ายหมดเลยนะ นะ แต่ว่ามันต้องมีมากมากกว่านี้อีกแน่เลย มันต้องมีมากกว่านี้เขาเอาเอามาเฮ้ย อะไร monkey เหรอ monster monkey ก็มาครับ ครับเขาผมไม่อยากเชื่อเลยว่าเขาจะกลัวผม ผมต้องขึ้น ผมผมต้องขึ้นไปด้านบนให้ได้เลยครับผมไป โอ้ขึ้นยากอยู่นะ ขึ้นยากอยู่ อันนี้ผมไม่ได้เล่นนานมากแล้วนะกว่าจะได้เล่น นั่นก็หลายวันก็คือเขาให้เก็บหัว Zookeeper เฮ้ยมีกล่องตรงนั้นว่ะ แต่แต่ว่ามันต้องใช้กุญแจผมมีสามกุญแจ แต่วิธีที่จะได้กุญแจก็คือเราต้องเอาไม้ไป ไปให้เจ้าหมา เฮ้ยมี Toy Story ก็คือ Woody กับ Buzz Lightyear ด้วย บ้านแม่มดมีมีบ้านแม่มดด้วย ผมว่าต้องไปทางไหนอะถึงจะเข้าสู่ตรงนั้นได้ ได้อะเหมือนจะเป็นโซนฮาโลวีนอะจริงด้วย จริงด้วยเป็นโซนฮาโลวีนจริง ๆ ด้วยอะขอดูหน่อยสิขอซูมไปใกล้ๆหน่อย อ๋อ ขึ้นฝั่งนู้นได้ ใช่ เป็นโซนฮาโลวีนแน่เลยแบบนี้นะอุ้ยเพื่อนขึ้นได้ด้วยอุ้ยตรงนั้นผมเก็บได้แล้ว อยู่กับไม่ได้เจอกับเอลกับดีโนชาแนลแนวแนวนะคะ เพราะว่าเขาไปแล้ว เพราะว่าเขาเอาตัวผมก็คือ Orange จาก Rainbow Friends มาแทน แทนครับ แทนที่ชื่ออย่างเป็นแทนที่ชื่ออย่างเป็นเป็นของของตัวเขาเนี่ยนะเออเป็นฮาโลวีนจริงๆอ่ะเป็นฮาโลวีนจริง เป็นฮาโลวีนไป ไปดูโซนถัดมาไปโซนตรงนู้นใช่ไหมเท่าที่ผมจำไม่ผิดนะอืมอุ้ยจอร์ดเฮ้ยมีจัมโบ้จอร์ดด้วยเหรอโอ้ลงตรงนี้ต้องการออ orange อะ Zookeeper ผมเก็บไปได้สองตัวแล้ว Zookeep หัว Zookeeper เฮ้ยนี่มันนี่มันแคทแนปนี่นาแคทแนปลากหน่อยแคทแนปทำไมทำแบบเป็นเวอร์ชันฮาโลวีนเหรอแคทแนปลากลากนี้แล้วก็ให้เจ้าหมาบลูครับไปเอาไปอุ้ยอุ้ยอุ้ย ก็คือนี่ไงมัน drop มัน drop เปล่าเพื่อนขโมยครับเพื่อนขโมย เพื่อนขโมยกุญแจเฉย ไม่อยากไม่อยากเชื่อว่าเพื่อนจะลักเกอยาก แล้วมันจะเข้าซูโนมารีได้ไงอ่ะผมอยากเข้าซูโนมารี อยากเข้าซูโนมารี ผมจำได้นะว่ามีหัวหนึ่งอะที่อยู่ข้างบนนี้ ดูดิดิ ดิ ดิผมไปดูมาเขาบอกว่าน่าจะอยู่ตรงนี้นะ เฮ้ยแต่ผมจำได้อ้อ ขอบใจครับผม ขอบใจพี่ อันนี้ อันนี้คืออะไร mission ของด็อกเตอร์เรดเหรอ แต่ว่าผมไม่ไม่รู้ว่ามันอันนี้คือ game pass แน่เลย โอ้ควีนเบลซีเลีย ฮักกี้วอกกี้แบบเวอร์ชัน Roblox บอท ยู เอฟ โอ ด็อกเตอร์เรดแน่เลย Truck Blue อันนี้ผมมีนะ อันนี้ผมมี มีมันสามารถหาได้นะอันนี้มันหาได้ ไม่ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่า แต่ว่า อันนี้มันเป็น game pass อะ อันนี้ orange แบบรถถัง อันนี้ purple แบบรถรถถัง อันนี้คือคือ purple แบบรถถัง green แบบรถถัง แล้วก็ควีนบล็อกซีเรียเหมือนเดิมครับไป แล้วก็ไม่รอช้าไปดูโซนถัดไป เฮ้ย เฮ้ย ไอไอ blue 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 เฮ้ย blue ทำไมเป็นอย่างนั้นวัวฉันอยู่กินอาหารใหญ่ โอ้โอ้เออมันจะเวอร์ไปไหมเนี่ยบลูแบบเฮ้ยผมมีกุญแจอยู่ สามารถเปิดได้ อ๋อ ได้เป็น ได้เป็นพาวปโชแฮะได้เป็นพาวปโชอ่ะ ได้เป็นพาวพาวปโช หนังนี้การ์ตูนนี้ผมเคยดูนะอันนี้อ่ะเคยดูเคยดูผมเคยดู เคยดูอยู่ แต่แต่เดี๋ยวนี้ผมผมไม่ค่อยชอบแล้วเพราะว่ามันเก่าๆแล้ว แล้วแล้วก็มีภาคใหม่ขึ้นมานี่ แล้วก็มีภาคใหม่ใหม่ใหม่แต่ ก็คือ แล้วก็มีภาคใหม่แล้วเขาก็มีภาคสองสองเลยด้วยด้วยนะ ด้วยด้วยนะ นะใครใครใครเคยดูมาก ผมหมายหมายถึง ได้ ได้ยังยังจำยังจำได้อยู่ไหมเฮ้ยตรงนี้มันเริ่มเป็นหิมะมาแล้วแสดงว่าพวกเราใกล้ถึงแล้ว ระวังเหรอระวังระวังก้อนหิน เฮ้ยเฮ้ย บันได บันไดเออบ้านหลังนั้นมันคือบ้านอะไรบ้านบ้านคริสต์มาสเหรอ อันนี้น่าจะเป็นชื่อช่องของยูทูบเบอร์แน่เลยไม่ไม่ก็ชื่อหมู่บ้านเนี่ยบ้านแต่ผมว่าน่าจะเป็นชื่อของยูทูบเบอร์เพราะว่าเขาน่าจะเป็นชื่อช่องของยูทูบเบอร์แน่แน่เลยอะครับครับ เพราะว่าผมผมเคยดูช่องเขาอยู่อยู่อยู่ชื่อช่องเขาน่าน่าจะเป็นชื่อนี้นะ ไปไปดูกันต่อ ส่วนบ้านคริสต์มาสเดี๋ยวเดี๋ยว บ้านหลังนั้นมันคุ้นๆแฮะนั่นมันใช่ Smiley Critter เฮ้ย มันใช่ Smiley Critter ไหมอ๋อ มันเป็น Smiley Critter ว่ะ แล้วก็เฮ้ย มี Catnap ด้วย Catnap Catnap ดูนี่วานูซีเว้ย ตรงนี้มีมอง Mommy Long Legs ด้วยว่ะ Mommy Long Legs แบบเวอร์ชัน Roblox Catnap Catnap ไปไปกันเลยไปไปกัน เข้าเข้าไปที่บ้านของ Catnap กัน ไปเข้ามาในบ้านแล้วยูหูเอ้ย นี่มัน Piggy Piggy แล้ว Chicken ใช่ไหมอ่ะแล้วก็มี Mommy Long Legs อยู่ตรงนี้ด้วย แล้วก็มีรูปภาพแล้วก็มี Catnap อยู่ยืนอยู่ตรงนี้ด้วย แล้วก็อันนี้เป็น Family ของเหล่า Mommy ก็มี Mommy Long Legs Daddy Long Legs แล้วก็ Baby Long Legs อันนี้อันนี้ผมผมไม่รู้ว่าเขาชื่ออย่างนั้นหรอ แล้วก็มีป้ายชื่อด้วย แล้วก็มีแมวพึ่งชื่อว่าอะไร อันนี้ห้องของใครอะ Crafty Corn อันนี้ห้องของ Crafty Corn แล้วก็มีไดไดโนเสาร์จำไม่ได้แล้วว่าชื่ออะไร แต่เคยเห็น อันนี้ Huggy ใช่ไหม แล้วก็อันนี้ Picky Piggy อันนี้ Hoppy Hopscotch ใช่ไหมเท่าที่ผมจำมา อันนี้ห้องของ ของอะไรเนี่ย Bobbie Sue Hug แน่เลย โอ้โห ห้องก็ดูดีอยู่นะห้องดูดีมันมันมันเปิดได้เป็นทีทีทีละห้องน่ะ แล้วก็อันนี้บอสโซบันดี้ใช่ไหมเท่าที่ผมจำได้อะมันเปิดได้เป็นบางห้องนอกนั้นต้องไปหาโค้ดมาเองอะเอออืมก็ไม่มีอะไรใช่ไหมแหมอุ้ยมีห้องครัวด้วยแล้วก็มีกระตูเฮ้ย Catnap เหรอ Catnap แล้วก็อันนี้ Chicken Chicken ใช่ไหมเนี่ย เออ ก็มีไก่อยู่ตรงนี้ด้วย อันนี้บับบับบับเฟนใช่ไหมแล้วก็อันนี้ Dog Day ก็ไม่มีอะไรบ้าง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 ครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย